ห้อยเข้าไป
มาเต็มที่เลย
ห้อย ที่เรียตก
ดูแลด้วยแล้วออกมาก็ดูแลด้วยนะ
สบายใจนะได้มาที่นี่วันนี้ ใช่ว่ามาที่ยายเราทำอะไร
โอ้
เอาออกกำไปหมด
เหยียบมาจัน ตัวใต้ปวดทับมึงเลยเหยียบไปจัน เหยียบมา เหยียบมา จับมา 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 เดินไม่ไปไหน
เป็นไงสบายนะ
ไอ้เจ้าพี่น้องกูถูกเจ้าก้าวมากูไอ้กำ ขึ้นมา
ไม่งั้นมาเจ็บมาไปในรถไม่
ขึ้นมา ขึ้นมา
นั่งลงไปเอาหัวหลานวางขาเข้าไปช้อนเหยียดขา
เนี่ยที่
โอ้มา
เดี๋ยว ขายังไม่ละเอียดที่ขายังไม่ละเอียดที่
โอ้ยเอ้ย
ถูกจับเก้า ถูกจับเก้า ถูกจับเก้าหรือสิ
อาจารย์ไม่จัด
ไป ถูกจับเก้า
นั่งบนเดิม
ถูกจับเก้า
ไม่ได้เด็กๆติดอ่อน
ไปถูกจับเก้า
นั่ง
มึงถูกปากกาดอกสิ้นบนอันใดอยู่กับมึง ถูกปากกาดอกสิ้นบนอันใด สิ้นบนอันใดสิ้นบนอันใดเดี๋ยวถูก
ดูเอาไป
ปากกาดอก
หาเอาไปถุงเข้าไป
ถ้าพอเมื่อมึงก็ตัดจำเนี่ย ก็พี่น้องตัดจำเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวจัด
ความรุ่งเรือง ความเจริญ ในครอบครัว จงมาแทนตี พุทธังตัดกรรม ธัมมังตัดกรรม สังฆังตัดกรรม นักการบัดนี้ เวรกรรมทั้งหมด ออกไปให้หมดสิ้น ออกไปให้เด็ดขาด นักการบัดนี้ ข้อลาภข้อพ้น ข้อโจข้อลาภ นับแต่การบัดนี้ หันทะยโตกุมาสังยติอันทะยตังปะหังวัตเนอันทะมยเหกิมาสังยตา กูไม่พูดเดียวไอ้ตัวนู้นถอยจากหลังเลยมากู ไอ้ทาเวทถอยหลังเลยมากูเดียว เอามือไปปักลงไปตัวนี้
เบาๆจันเบา เดี๋ยว ไม่เป็นไร
ก็ลูกบนจำผลไม้บนจำเรื่องโลก ผลไม้ก็จัดไว้กับผลไม้ จับปลาย่างลูก
เข้าไปในขานี่แล้วมืออ้อมไว้ นั่นหัดเป็นพี่เลี้ยง
ตัวลูกค้าวัตรยตา กายตาปัญญเตเก
กระดาษทองที่วางตรงนี้
เมปันเตอิมากาย
เอาตบตบ
เมปันเต
สาว
มาสยตุ วัตรยตุ นักวันบัดนี้เป็นไปลูกไล่ โอ้ตัด กลางเกง
เอาศึกษาไม่ก่อน เรียกชื่อเรียกชื่อ
บารมีอำนาจ
บุญยฤทธิ์นะบุญยฤทธิ์
ใช่บุญยฤทธิ์นี่ถอยไม่หมด
แต่ว่า
ยันตาไปมหัง
หลายอย่างแล้ว
ไป
นี่แหละเนี่ยจิตอ่อน
ปักห่วง แล้วเอาน้ำมา
ที่ลมนั่งนั่งเดี๋ยวปู
ไอ้ตาเดียว
อ๋อนี่ก็นั่น เด็กโตกว่า
เอ็ม มาเอาเบอร์แกพี่เต้น เนี่ยพี่เต้นจดเบอร์มา
เบอร์โทรศัพท์
เออ
มีเลย
นี่มานี่
9 6 9
เขาเยอะเขาไปต่างคนแน่ไม่เห็นเลย
ฮัลโหลว่าไงคะ
มันต้องเป็นจริงเลยแต่ว่าพอมัน
เอาวันนี้เมื่อกี้โทรเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อ่านคนเลือกชุดบนมันไม่เห็นมาบางคนไม่ มีเรื่อง
อ๋อวันนี้น้องอยู่ไหนนี่
ข้าวตัวรัวเลย ไม่มีไม่คู่
อ๋อไม่เห็นตอนนี้โทรเข้ามาค่ะก็เลยกดไปดูว่าเบอร์ใครไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ๋อเบอร์น้าตู่ค่ะ ปูค่ะปู
มันจะเล่นคูป่อง จะเล่นคู
อ๋อนี่วันนี้อยู่วัดถ้ำนโมมาทำลูกหลานที่อังคาราตอนเดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวน้องแวะเข้าไปเที่ยวนะ จ้าจ้า จ้า
เอาไว้เยอะๆตรงที่มึงโยนมาเอาได้ไอ้เป้า ที่มึงโยนตรงนั้นแล้วมันยังไม่เก็ตมึงตรงนั้นมาเลยมันติดอย่างตาเพียนใจมึงติดมึงเลี้ยว
ของกัญญา
จับดาม
โอ้เล่นไฟ
ตื้อจ้องบังกันไว้
เราจะขอเอาโค้ง ตีข้างหลัง
แล้วก็จู่ผู้เขา
เล่นไฟ
ได้
ของข้าง
ตอน
เขาเรียกว่าอะไร
มีอะไรบ้าง มันมี ถ้ามาแบบเนี้ย ประตู ถ้ามาก็ ฮะ อะไรนะ
ได้
อ๋อมาบังคนมาเลยเปล่า
ให้เช็คหน้า ขอรอบบ้าน
ไปดับ
ขึ้นหมดแล้ว ขอร้อง ไอ้วางกูที่เข้ามาตัวที่
มันแล้วโนกับ อะไร
อ๋อน้อง
รัดนะ